สำหรับแม่ค้าออนไลน์นะครับวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆครับกับการทำรูปหลังขาวนะครับและใส่กรอบรูปแบบที่ใช้มือถือแค่เครื่องเดียวไม่ต้องใช้ Photoshop เลยจะทำยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกให้ฟังครับ สวัสดีครับผมบิวจาก AIMAN Studio นะครับคงจะเป็นปัญหามากๆเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับการที่ขายของเนี่ยเราต้องขายกันบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะและตอนนี้ครับหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะบังคับนะครับว่ารูปสินค้าของเราเนี่ยต้องเป็นรูปหลังขาวนะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับใช้ Photoshop ไม่เป็นหรือว่ารูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้หรือว่าเอาไปใส่กรอบไม่ได้เนาะวันนี้ครับผมบิวจาก aiman Studio นะครับขออนุญาตมาแนะนำเทคนิคดีๆครับรวมถึงวิธีในการใส่กรอบครับโดยที่ไม่ต้องใช้ Photoshop เลยใช้เพียงมือถือแค่1เครื่องและไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ครับก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันโดยวันนี้นะครับเราขออนุญาตใช้ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งครับที่จะทำให้รูปเนี่ยออกมาภาพชัดและไม่มีเงาครับยิ่งทำให้รูปหลังขาวของเราเนี่ยยิ่งน่าซื้อนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับกับกล่องไฟนะครับ Purus Lightbox นะครับจะมีขนาด 30 เซนติเมตรครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะช่วยยิ่งทำให้เทคนิคที่ผมจะสอนในวันนี้ทำให้เป็นเรื่องง่ายมากยิ่งขึ้นอีกครับโอเคครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตแนะนำเจ้า Purus Lightbox 30 เซนตัวนี้ก่อนนะครับเจ้า Purus Lightbox ตัวนี้นะครับมีขนาด 30 เซนติเมตรนะครับข้อดีของเจ้าตัวนี้เลยมันสามารถที่จะพับเก็บออกมาได้ง่ายมากๆเลยนะครับรวมถึงวัสดุของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นวัสดุแบบผ้าล่มนะครับโดยเจ้า Purus Lightbox 30 เซนตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟถึง 112 ดวงนะครับนอกจากนี้ยังไม่พอครับเจ้า Purus Lightbox ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับวัสดุแบบสะท้อนแสงครับยิ่งสามารถทำให้แสงทั้งหมดในนี้นะครับสะท้อนกันไปมาครับทำให้แสงและเงาเนี่ยมันทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับยิ่งทำให้การขายสินค้าของเราเนี่ยยิ่งทำออกมาได้สวยครับเจ้า Purus Lightbox ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับไฟ LED อีก 10 ระดับนะครับที่สามารถปรับได้อย่างละเอียดมากๆเลยเขายังแถมฉากมาให้อีกทั้งหมด 6 สีครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับสินค้าต่างๆของเพื่อนๆได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากจะทำรูปหลังขาวนะครับก็สามารถใช้ Purus Lightbox ตัวนี้เลยครับทำภาพที่สามารถออกมาแล้วก็ขายสินค้าได้เลยครับโอเคครับเราจะมาเริ่มสอนเทคนิคกันเลยนะครับโดยในวันนี้ครับผมขออนุญาตใช้มือถือ Android นะครับในการถ่ายภาพเนาะเจ้า Purus Lightbox เนี่ยข้อดีของมันเลยนะครับมันมีช่องทางในการถ่ายภาพอยู่ 2 รูนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถจะถ่ายจากด้านบนอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะถ่ายแบบด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองให้ดูเลยนะครับเพราะมันง่ายมากๆจริงๆฮะ
โดยขั้นตอนแรกนะครับเราก็ใช้เจ้า Purus เนี่ยนะครับแล้วก็กล้องนะครับในการที่จะถ่ายภาพสินค้าของเรานะครับจัดมุมดีๆนะครับเลือกมุมที่ดีที่สุดนะครับโดยมุมที่สวยที่สุดเนี่ยก็คือถ่ายที่ 45 องศานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้ามาที่ www นะครับ remove.bg นะครับบนมือถือของเราเลยเนาะให้เรานะครับกดไปที่ upload image ครับเลือกรูปสินค้าของเรานะครับรอสักครู่เท่านั้นครับเว็บเนี่ยมันจะทำการ process นะครับภาพด้วย AI นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ภาพหลังขาวมาแบบนี้เลยครับ
โอเคครับหลังจากที่เราได้รูปหลังขาวนะครับจาก remove.bg แล้วเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็สามารถที่จะใช้งานได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่เพื่อนๆสังเกตไหมครับหลายๆคนเนี่ยที่เขาขายของกันหน้าเว็บออนไลน์เนี่ยเขาจะมีกรอบรูปกันใช่ไหมครับรวมถึงมีสติ๊กเกอร์หรือว่ามีราคาแปะอยู่บนรูปเนาะผมมีวิธีหนึ่งนะครับที่จะแต่งรูปให้ได้แบบนั้นเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ Photoshop เลยนะครับ รวมถึงคลิปนี้ครับทาง AIMAN Studio ของเรานะครับได้จัดทำกรอบรูปนะครับที่จะเอาไปใช้กับร้านค้าได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วทำพร้อมกันเลยครับ
โอเคครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้เรานะครับเข้าไปที่ App Store นะครับหรือว่า Play Store นะครับเพื่อโหลดแอปพลิเคชันนะครับที่เราจะใช้อันต่อไปนั่นคือ Canva นะครับเจ้าแอปพลิเคชัน Canva นะครับสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับโดยในวันนี้นะครับเราจะมาใส่กรอบนะครับรวมถึงใส่สติ๊กเกอร์ Pop Up ต่างๆเนี่ยด้วยตัวแอปพลิเคชันอย่าง Canva ครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรานะครับกดบวกนะครับแล้วก็ใส่ขนาดไซส์นะครับโดยไซส์ที่เราจะใส่ในวันนี้นะครับเป็นขนาด 1080คูณด้วย 1080 ครับเมื่อเรากดสร้างแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานสีขาวๆแบบนี้ครับหลังจากนั้นนะครับกดเพิ่มนะครับเพื่อจะเอาไฟล์รูปภาพนะครับที่เป็นหลังขาวเนี่ยเอามาใส่ในแอปพลิเคชันเนาะอย่างนี้ผมได้ภาพสินค้ามาเรียบร้อยแล้วรอสักครู่ครับในการอัปโหลด พออัปโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้รูปมาอย่างนี้ครับ เราสามารถที่จะขยายใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้งานแบบ drag and drop ได้เลย คือมันง่ายมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะเพิ่มกรอบเข้าไปนะครับ โดยที่เราเนี่ยได้เตรียมกรอบไปแล้ว ส่วนวิธีการใส่กรอบเนี่ยก็เหมือนกันใส่ภาพสินค้าเลยฮะ ก็ขยายใหญ่ไปฮะ นอกจากนี้นะครับแอปพลิเคชัน Canva เนี่ยเขายังมีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ลูกเล่นอีกเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานแบบตัวโปรนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ให้เลือกเยอะมากๆเลย อยากจะใส่ตัวราคาเนี่ยก็สามารถที่จะกดเพิ่มเทคได้เลยนะครับ โปรโมชั่นสินค้าอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับวิธีการนำรูปออกมาเนี่ยก็คือกดปุ่มแชร์ด้านบนขวาเนาะแล้วก็กดดาวน์โหลดเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะได้รูปเพื่อเอาไปลงที่หน้าเว็บสินค้าของเพื่อนๆแล้วครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับ aiman shop นะครับเรามีรูปกรอบนะครับอยู่ด้านล่างเนาะใครที่อยากเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้เลยฮะสามารถกดโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
และสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะลองเล่นหรือทดลองใช้งานเจ้า Purus Lightbox 30 เซนตัวนี้ก่อนนะครับสามารถมาลองจับลองเล่นกันได้ที่หน้าร้านของ aiman shop ได้เลยนะครับเรามีสินค้าอีกมากมายให้ลองเล่นและลองใช้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับสินค้าและก็คลิปใหม่ๆของเรานะครับที่จะออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับและสำหรับวันนี้ครับผมบิวนะครับจาก aiman Studio นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ